คุณเป็นสายไหนเวลาเรียนออนไลน์ 1สายนั่งเงียบ ครับ อืม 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 อ่าฮะ อืม 2สายตอบทุกคำ อ๋อครูครับ อันนี้มันตอบ2ครับ อ๋อครูครับ อันนี้มันตอบ158ครับ โอ้โห ครูครับ อันนี้ผมรู้เลย152ครับ 3สายไม่ทำการบ้าน ไม่ทำอะไรเลย หรือว่า สายปิดกล้องและไปที่อื่น หรือไม่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ สาย ที่แบบ รอเพื่อนเรียนแล้วก็ ไม่มีการบ้านอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ การบ้านอะไรบ้างเหรอ อ๋อ มีการบ้านอย่างนี้ใช่ปะ ถ้ามีการบ้านอะไรอีกบอกมาด้วยนะ จะได้ทำ จริงๆก็ไม่อยากทำหรอกไม่ทำเลยด้วยซ้ำอ่ะ ถามไม่งั้นแหละ แล้วครูเขาเรียนเรื่องอะไรบ้างวะ ช่างเถอะ เราไม่สนใจหรอก เราไม่สนใจ ใช่ ไม่สนใจหรอก บายเพื่อน ประเภทที่4กินข้าวหน้ากล้อง
อืม
5สายแอบเล่นเกม วันนี้เล่นเกมกับเพื่อนสักหน่อยละกัน ใส่หูฟังด้วยดีกว่า จะได้ เฮ้ยเอามันเอามันเอามันบวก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 ดิ บวกที่บวก อะไรวะ หงิดว่ะ พอเลิกเล่น 6สายเข้าออกเรียน ออกเรียนดีกว่าเว้ย ออกเรียนดีกว่า เกม มันดีเฮ้ยเพื่อน
มัน
เข้าเรียนใหม่ดีกว่าเว้ย เบื่อว่ะ ไก่ไก่ ใช้ไม่ได้ อุ๊ยเบื่อว่ะครูสอนอะไรวะ ออกดีกว่า กดออก สบายแล้ว
โอเคครับก็หมดกันไปแล้ว
นะครับสำหรับประเภท คุณเป็นประเภทไหนบ้างในการเรียนออนไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบาย อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ด้วยเรียนก่อนนะ เยี่ยมเลยกู